และวันนี้การประชุมของคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับพระราชพิธีครับ วันนี้คุณศุภมาสอิสระภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุม องค์กรสื่อและก็สื่อออนไลน์ เพื่อร่วมประชาสัมพันธ์งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้ก็มีผู้ประกอบการทั้งสื่อดิจิทัลสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์ สมาพันธ์สื่อมวลชนแห่งประเทศไทยตัวแทนแพลตฟอร์มต่างๆในโซเชียลมีเดียครับ ก็ได้เข้าร่วมประชุมหารือวางแผน นะเพราะว่าถือได้ว่าเป็นงานสำคัญเป็นพระราชพิธีที่ ต้องให้พี่น้องคนไทยได้มีส่วนร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงและเข้าใจตรงกัน วันนี้รัฐมนตรีได้เปิดเผยหลังการประชุม ก็เน้นย้ำถึงการให้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน แล้วก็เป็นไปตามโบราณราชประเพณี เพื่อให้พี่น้องคนไทยได้ร่วมกัน แสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
ฉันอยากจะให้ข้อมูลที่เราได้สื่อออกไปนี่เป็นข้อมูลที่ประชาชนเข้าใจง่ายเข้าถึงง่าย แล้วก็ที่สำคัญจะต้องถูกต้องตามโบราณราชประเพณีนะคะ เพราะว่าพระราชพิธีครั้งนี้นะคะเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนเราให้ความสำคัญอย่างสูงที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสให้เราร่วมกันเทิดพระเกียรติ แล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะดิฉันได้ให้กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูลทั้งเว็บไซต์แล้วก็เพจพระลานนะคะ เพื่อให้ทุกช่องทางสื่อ สามารถที่จะนำข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียดรอบคอบแล้วนะคะ ไปใช้ได้ทันที จะได้ไม่มีความคลาดเคลื่อนแล้วก็ประชาชนเชื่อถือได้นะคะ ต้องยอมรับว่าสื่อออนไลน์มีบทบาทสูงมากนะคะดิฉันจึงอยากให้พวกเราเนี่ยได้ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดขึ้นนะคะ ทั้งการทำคอนเทนต์ที่เหมาะกับคนทุกช่วงวัย ทุกกลุ่ม ทุกอาชีพ การใช้ภาษาให้อ่านง่าย ให้สื่อสารง่าย ให้เข้าใจง่ายนะคะ รวมถึงการผสานพลังของกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะ ที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก เพื่อช่วยกระจายข้อมูลไปสู่ประชาชนทั้งในและก็ทั้งนอกประเทศให้มากที่สุดนะคะ การทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนก็จะทำให้การสื่อสารของเราเนี่ยเป็นระบบขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้งานการประชาสัมพันธ์พระราชพิธีที่สำคัญที่สุดครั้งนี้ของคนไทยนะคะ เป็นอย่างสมพระเกียรติที่สุดค่ะต้อง
ก็เน้นย้ำถึงความถูกต้องและก็การกระจายข้อมูลไปสู่พี่น้องประชาชนทั้งในประเทศและนอกประเทศ ให้เข้าถึงกันมากที่สุดนะฮะเพื่อระดมการมีส่วนร่วมแล้วเกิดความพร้อมเพรียง ในพระราชพิธีสำคัญที่กำลังจะมีขึ้น คือพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระพันปีหลวงครับ ในบรรยากาศการประชุมวันนี้นะครับ ที่รัฐบาลตั้งคณะทำงานขึ้นมามีทั้งคณะทำงานที่ไปเตรียม
ค่ะ
นะ พระเมรุมาตร พระยานมาศรวมไปถึงเรื่องการประชาสัมพันธ์แล้วก็เรื่องอื่นๆตอนนี้แต่ละฝ่ายก็ ยังคงเดินหน้าทำงาน